มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตอนแรกกลุ้ม ตอนหลังเฮ พ่อค้าลอตเตอรี่มหาเฮงถูกรางวัลที่1 รวย 30 ล้านบาท 17 กันยายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่า ทราบข่าวจากชาวบ้านว่ามีพ่อค้าขายลอตเตอรี่ที่ตลาดสดไทยสมบูรณ์หมู่ที่ 4 ถนนเลียบคลอง 3 ตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ดวงเฮงโชคดีถูกรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 หมายเลข 943703 จำนวน 5 ใบค่ะ รับเงินรางวัลไปถึง 30 ล้านบาท จึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ เมื่อไปถึงบ้านพักพ่อค้าลอตเตอรี่ผู้โชคดีนะคะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี พบกับนายปานเทพสุขธรรมรงกุล แล้วก็นางสาวสิริวัล ทองยอดสุขธรรมรงกุล สองสามีภรรยาเจ้าของแผงขายลอตเตอรี่ตลาดสดไทยสมบูรณ์ นายปานเทพกล่าวว่าตนเองมีแผงขายลอตเตอรี่ตลาดสดไทยสมบูรณ์นะคะ ซึ่งได้เปิดขายมานานแล้วค่ะ บอกว่าส่วนใหญ่จะขายหมดทุกงวด แต่ว่ามีบางงวดที่ขายไม่หมด เราก็จะได้รางวัลจากเลขที่เหลือทุกครั้ง จากรางวัลเลข 2 ตัวบ้าง 3 ตัวบ้าง สำหรับรางวัลที่ 1 ที่ตนถูก 5 ใบเป็นเงิน 30 ล้านบาท เพราะว่างวดนี้ขายไม่หมด เหลือเป็นจำนวนมาก ไม่รู้เพราะอะไร แต่ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ส่วนเงินทั้งหมดก็จะแบ่งไว้เป็นการศึกษา เป็นอนาคตของลูก บางส่วนที่เหลือเก็บไว้เอง จะทำบุญด้วย ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ